BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการ BuddyNews ค่ะ ทุกคืนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลา สามทุ่มครึ่งค่ะ จนถึง สี่ทุ่มนะคะ ก่อนนอนนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับสาระรอบตัวนะคะ รวมถึงเรื่องราวดีๆในมอของเรา ซึ่งวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ ดิฉันพนิชาปนัยเวชค่ะ
ดิฉันรุจิราวัลย์จัตวากุลค่ะ เห็นอะไรบนหัวดิฉันไหม
ใช่ <laughs> ของพี่เฟิร์สนี่คืองอกมาเป็นต้นเลยอ่ะ
งอกขึ้นมานี่เป็นต้นอ่อนก็คือเพาะมาแล้ว
อื
เพาะมาแล้ว
ม
ต้องถามก่อนว่า เอ๊ะ มันคือต้นอะไร บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าต้นอะไรเดี๋ยวต้องถาม
ถั่วงอกเหรอ
ไม่เป็นต้นอ่อนเหมือนทานตะวันไหม เออ เดี๋ยวต้องถามอาจารย์ดีกว่า วันนี้ โอ้โห ทรงแบบว่าทรงเครื่องมงมาแบบนี้แล้วนะคะ
อืม
ต้องเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ นอกจากเรื่องของผักนั่นเองค่ะ
ใช่นะคะ
อ่า วันนี้เราตั้งประเด็นเอาไว้แบบว่าน่ารักน่ารักเลย อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอลอง จุดจุดจุดปลูกผักนั่นเองนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากนะคะ ดร.ปัทมวดีคุณวัลลี อาจารย์ประจำสาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะคะ เรื่องผักเนี่ยต้องปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำจากคณะทรัพยากรธรรมชาติมอของเรานี่แหละนะ บอกเลยว่าไม่ผิด่แน่นอน
ใช
อาจารย์เห็นอันนี้ไหม บนหัว
<laughs>
บนหัวเปิ้ลเห็นไหมเอ่ย มันคือ ต้นอ่อนค่ะอาจารย์ โอ้โหนี่แบบ
ต้นอ่อน ค่ะ
ใช่ อยากลองค่ะ อยากลองเป็นมือใหม่หัดปลูกด้วย แล้วก็ทราบมาว่าที่คณะเนี่ย มีเซต เรียกว่าเป็นเซตแบบมินิให้กับมือใหม่ในการหัดหัดปลูกผักด้วยใช่ไหมคะ
เรามีเซตปลูกผักสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่อยากซื้อ อะไรใหญ่ๆเยอะๆนะคะเรามีเรามีให้ทดลองปลูกนะคะมีผักหลากหลายชนิดนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
โอ
อ้า
อยากรู้ไหมเอ่ยว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง
ถุงแบบ กระทัดรัดเลย
ถุงเล็กแค่นี้ก็คือว่า
ค่ะอยากทราบแล้วค่ะ <chuckles>
นี่ถุงเล็กๆแบบนี้แต่ว่าสำหรับมือใหม่แบบเราๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์อย่างเช่นอยู่หออยู่คอนโด
ใช่แล้ว
อา
ในนี้มีอุปกรณ์สำหรับการปลูกผัก ครบเซตเลยค่ะ
โอ้โห
ให้ให้ทุกคนคือได้เซตนี้ไปเราบอกเลยว่า
พูด
ได้กินผักแน่นอน ค่ะ
โอ้โห
อืม
มีอะไรบ้างคะอาจารย์โอ้โหนี่อยากรู้แล้วเชียวมีอะไรข้างในบ้างคะ
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไร
เหมือนกล่องสุ่มเลยอ่ะ
<chuckles> ลุ้นเนาะเวลาเปิดออกมา
เราต้องบอกว่า มันก็จะตื่นเต้นนะคะ <laughs> สิ่งแรกเลยที่พอเราบอกว่าเราจะจะปลูกผักนะคะเราเราจะเอาอะไรบ้างนะคะในนี้นะคะ
นี่ลุ้นไปตามอาจารย์เลยนะพี่เฟิร์ส
ลุ้นน่ะ
เหมือนกล่องสุ่มจริงๆนะ
ลุ้น
<laughs> คือเริ่มมาก็โอ้ยอาจารย์โชว์ของเลยอ่ะ
โอ้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อืม
โอ้โหแพ็คอย่างดีอ่ะเออดูสิ
เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเราจะต้อง
อย่างดี
อืม
ระมัดระวังนะคะ นี่ก็คือ
นั่นก็คือ
อืม
เมล็ดพันธุ์ค่ะมองเห็นไหมคะ
อ
อ่า
ื ม
เป็นสิ่งมีชีวิต
อุ้ยมีหลายถุงเลยนะ
มีห้าถุงค่ะทั้งหมดมีห้าชนิดนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ ใครอยากได้อยากจะปลูกผักอะไรนะคะ เลือกได้ค่ะ ในซองนี้ทุกคนสามารถที่จะเลือกผักที่อยากจะปลูกได้นะคะห้าชนิดด้วยกันค่ะหรือ ถ้าใครอยากจะสุ่มนะคะก็บอกเราได้นะคะว่าขอสุ่มผักนะคะเราก็จะสุ่มไปให้นะคะห้าชนิดเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
เป็นแบบนี้นะคะอันแรกเป็นเมล็ดไปแล้วนะคะ
อ๋อ
สิ่งที่ขาดไม่ได้หลังจากที่เป็นเมล็ดนะคะ
ตื่นเต้นน่ะ
ก็ต้องเป็นวัสดุเพาะค่ะ
อ่
อันนี้
อันนี้เป็นวัสดุเพาะนะคะ
า วัสดุเพาะค่ะ
ตัวนี้เป็นเป็นโคโค่พีชหรือว่าใยมะพร้าวนะคะเป็นเป็น เป็นกาบมะพร้าวบดนะคะ
คือข้างในนี่มีพวกสารอาหารด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
อื
อ่ะข้อมูลเบื้องต้นของโคโค่พีชหน่อยค่ะอาจารย์คะให้ข้อมูลเบื้องต้นหน่อยว่าเขามีประโยชน์ยังไงแล้วก็เหมาะกับพืชผักประมาณไหนบ้างคะ
ม
อันนี้ปลูกได้ผักสามารถเพาะเมล็ดพันธุ์ได้ทุกชนิดเลยนะคะ
โอ้
เป็น เป็นพิษ เป็นเป็นวัสดุเพาะที่มี ลักษณะที่เบานะคะโปร่ง นะคะแล้วก็มีความอุ้มน้ำนะคะทำให้เมล็ดเนี่ยงอกได้ดีค่ะไม่ต่างจากการใช้พีทมอสเลยนะคะอันนี้เป็นเป็นวัสดุธรรมชาติจากบ้านเรานะคะนี่ผลิตในประเทศไทยค่ะ
อ่าค่ะ
โคโค่พีชนะคะอ้าวโหหนึ่งถุงใหญ่ๆกันเลยอาจารย์คะแต่เมล็ดมันมันเป็นเมล็ดน้อยๆแบบเนี้ยเราต้องใช้โคโค่พีชเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
โคโค่ อ่าอันนี้อันนี้อาจจะใช้ไม่หมดนะคะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์สำหรับการเพาะกล้าอีกตัวหนึ่งนะคะในกล่องนี้ก็คือเป็นถาดหลุมนั่นเองค่ะ
โอ้
โอ้ยน่ารักจังเลย
ก็จะเป็นถาดหลุมแบบนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบหลุมยี่สิบช่องนะคะซึ่งถ้าเอา
อ่า
ได้เมล็ดไปเนี่ยมีห้าชนิดเนาะอยากจะกินผักอยากจะกินผักอย่างละหนึ่งชนิดอย่างเงี้ยเออชนิดละสองต้นสามต้นเนี่ย
อ่า
นะคะเราก็สามารถที่จะเพาะได้เลยนะคะ
โอ้
ค่ะเอาแต่ละช่องคือมีหลายช่องมากเลยอะค่ะอาจารย์กับเมล็ดพันธุ์ที่อาจารย์ให้มาเนี่ย
ได้แล้วเราหยอดลงไป ค่ะ
อ่าค่ะ
หยอดไปได้เลยนะคะหลุมละหนึ่งเมล็ด
เหมือนช่องช่องหนึ่ง ค่ะอ๋อหลุมละหนึ่งเมตร
หลุมละหนึ่งเมล็ด ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
โอ้ครบเลยอ่ะมีอะไรอีกคะอาจารย์
รวมถึง เรายังมีเอกสารนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ
อ๋อ
อื ม
การเพาะเมล็ดนะคะแล้วเราจะย้ายกล้าเมื่อไหร่นะคะนี้ เรามีเอกสารให้พร้อมเลย
ค่ะ อ่าโอ้โหเรียกได้ว่ามือใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะทำไม่เป็นจะทำไม่ได้เพราะว่าอุ้ยนี่ไงน้องงอกออกมาแล้ว
อืม น่ารัก
อันนี้คือต้นอะไรคะอาจารย์
นะคะ อันนี้ต้นกระหล่ำดอกค่ะ
กะหล่ำดอกนะ
นี่ไงเหมือนบนหัวพี่เฟิร์สเลยอ่ะ
นี่ไงเพาะมาพร้อมกัน
อ
เออื
ม
เป็นแบบนี้
สอบถามสอบถามเบื้องต้นค่ะอาจารย์คะเมล็ดเนี่ยที่เรามีให้เลือกเนี่ยอย่างบอกว่าหนึ่งถุงมีห้าชนิดใช่ไหมคะแต่ทั้งหมดที่ทางคณะมีเนี่ย มันมีกี่ชนิดคะอาจารย์
ตอนนี้มี คะน้ากวางตุ้งนะคะ มีอะไรล่ะผักกาดขาวนะคะผักสลัดนะคะ ข้าวโพด
อืม
แตงกวาถั่วฝักยาวนะคะเอ๊ะอะไรอีกล่ะ
มันเยอะเกินไง
เยอะ
เยอะนะคะมีอะไรบ้างคะเด็ก ผักบุ้ง
โอ
อ่า
้
เยอะเยอะค่ะเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะมีรายการ
ค่ะ
จะมีรายการให้นะคะให้ทุกคนได้เลือกค่ะมี
ค่ะ
อืม
อ๋อ
หลายชนิดมากเลย
ค่ะโอ้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเซตเนี่ย แบบกินได้กินแบบอยู่คอนโดอยู่หอเนี่ยก็คือว่าจะต้มมาม่าครั้งหนึ่งใช่ไหม <laughs> เราก็ปลูกเอ่อผักบุ้งเอาไว้
จัดได้เลย
เออทำหนึ่งมื้อแล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่าผักบุ้งมันงอกไวใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นผักบุ้งเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ใช้ให้ใช้ถาดนี้นะคะ
อ๋อ
ถ้าใครมีกระบะนะคะมีกระมังเก่าๆหรือว่าถังเก่าๆนะคะที่ไม่ใหญ่มากก็นะคะสามารถที่จะปลูกผักบุ้งได้เลยในนั้นนะคะเพราะว่าเมล็ดเขาค่อนข้าง
หว่านโรยไปได้เลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าผักบุ้งต้นหนึ่งกินไม่พอเนาะ
อืม ไม่พอ
กินไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกในในพื้นที่ที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างเช่นในในถุงอะไรอย่างนี้นะคะ
ต้องหนึ่ง ค่ะ
อ่าค่ะ
ใน ในกระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วก็มันจะมีที่เราเห็นกันเป็นต้นผักบุ้งอ่อนเนี่ยค่ะเมล็ดเดียวกันไหมคะ
ผักบุ้งอ่อนก็ใช้เมล็ดเดียวกันค่ะเพียงแต่ว่า
อื
อืม
ต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยเราใช้เวลาสั้นกว่า
ม
นะคะ
ค่ะ โอ้โหนะ
ผักบุ้งปกติเราจะ
ก็คือพอน้องงอกออกมาต้นเล็กๆก็กินได้เลย
ใช่ค่ะอย่างผักบุ้งทั่วไปเนี่ยนะคะที่เรากินเป็นต้นนะคะในใส่ในผัดผักบุ้งหรือว่าในก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะอายุเก็บเกี่ยวประมาณยี่สิบวัน
อืม
โอ้ยี่สิบวันเอง
หลังจากที่เราเพาะเมล็ดนะคะหลังจากที่เราหว่านเมล็ดลงไปเนี่ยยี่สิบวัน
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะได้กินแต่ถ้าเป็นต้นอ่อนเนี่ยเร็วกว่านั้นอีกค่ะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะไม่เกิน
โอ้
หุย พี่เฟิร์นน่าจะชอบ
ก็จะได้กิน
ขยันปลูกเลยเดี๋ยวต้องใช้เวลาน้อยๆแล้วก็แบบกินได้บ่อยๆเนี่ยนะชอบมากเลยอาจารย์คะแล้วการปลูกเขาเรียกว่าเป็นการข้อดีของการปลูกผักกินเองเนี่ยค่ะโดยโดยถ้าตามหลักของคณะทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าตามหลักของอาจารย์เนี่ย
อืม
มันดียังไงคะดีกว่าเราซื้อเองหรือว่ามันถ้าเป็นตัวเฟิร์สเองเนี่ยเฟิร์สรู้สึกว่ามันก็มันก็ประหยัดอะแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีความรู้เราก็เลยไม่ไม่อยากปลูกเราก็ซื้อกินน่าจะง่ายกว่าแต่ข้อดีของการปลูกผักกินเองเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
อ่าเราปลูกผักกินเองเนาะจริงๆแล้วเนี่ย เอาง่ายๆเลย เราเห็นมาอย่างนี้นะคะนี่คือฝีมือเรา ถูกไหมคะถ้าเราถ้าเราบอกเด็กๆว่าอาชวนเด็กมาปลูกผักนะคะจากที่เขาไม่กินผักเขาก็จะกินผักอันนี้เห็นหลายรายแล้วเนาะ อันนี้
อื
อืม
ก็เป็นข้อดีเนาะนะคะอันนี้เราเราสามารถทำให้
ม
เหมือนหลอกเด็กแหละเหมือนกระซิบนิดนึงนะคะ เนาะเด็กเขาก็อาจจะรู้สึกสนุกนะคะ
เหมือนเด็กเขาสนุกแล้วก็ภูมิใจเนาะ
เออเหมือนสนุกแล้วก็ได้ลงมือทำแล้วก็ได้กินเองได้กินฝีมือของตัวเองที่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นเป็นเรื่องดีๆอย่างหนึ่งแล้วก็การทำกิจกรรมนะคะได้มีได้ได้ชวนลูกๆหลานๆมานั่งทำกิจกรรมการปลูกผักนะคะกินเองปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
อืมอ๋อใช่ใช่
แล้วเราดูแลเองนะคะเหมือนเหมือนเราใส่ใจ คิดว่ารสชาติอร่อยกว่าแน่นอน นะคะ
อืม
ใช่ไหม ไปปลูกผัก
อ๋อ
คล้ายการทำกับข้าวทานเองเนาะแบบอาจจะไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรอย่างนี้
ต้องผักบ้าง เออ
ค่ะ
<laughs> นะคะรู้สึกว่า
เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าเคยปลูกผักไหมเหรอ
ใช่เคยปลูกผักไหมคะเคยได้กินฝีมือ กันได้กินผักฝีมือตัวเองไหมคะ
เคยกินคือที่บ้านปลูก
คือพี่เฟิร์สคือเราเคยปลูกผักยอดอ่อนผักบุ้งไง
เออไม่รอดแต่ของของพี่อะไม่รอด
อ๋อ ไม่รอด
โอ้เพราะว่าไม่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 ได้มีความอดทนขนาดนั้นหรือว่าเรายังไม่มีความความรู้เบื้องต้น ในการปลูกหรือเปล่าเนี่ยรู้แล้วว่าโอเคละต้นอ่อนมันเจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ยสามารถกินได้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ต้องใช้วิธีการหยอดทีละเม็ดทีละเม็ดเหมือนพืชอื่นๆใช่ไหมเราหว่านลงไปได้เลยอาจจะเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองอยากปลูกก็ได้นะเออเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเราก็ภูมิใจไง
เออ ใช่เราภูมิใจแรกเลยจริงๆนะคะเราภูมิใจเราได้กินผักที่เราปลูกเองนะคะปลอดภัยเรามั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมี
เออ
เนาะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
แน่นอนเราปลูกเองเราปลูกน้อยเอ่อเราอาจจะไม่ได้ต้องใช้สารเคมีเหมือนผักในตลาดที่เขาซื้อมาไม่รู้มาจากไหนนะคะไม่รู้
อืม
อืม
เดินทางมาจากไหนไกลแค่ไหน นะคะเจออะไรมาบ้าง เหี่ยวแล้วก็มาฟื้นเหี่ยวแล้วก็มาฟื้นเพราะว่ารถ
อา ใช่ ๆ
เคยเห็นที่ตลาดใช่ไหมคะแม่ค้าก็จะเอาน้ำมาให้ให้มันแบบว่าสดชื่นสดชื่นขึ้นมานะคะแต่
ค่ะ แล้วก็ผัก
อืม
ว่าการ
เหมือนผักสลัด
กินผัก
ค่ะ ค่ะ อาจารย์
อืม
มันก็
เชิญค่ะ
อ่ะเรากินผักของเราเนาะเราเก็บเกี่ยวปุ๊บเราเก็บปุ๊บเราได้กินเลยนี่คือผักแบบสดมากนะคะเราจะรู้เลยว่า
อืม เฟรชมาก
รสชาติของผักสดเนี่ยทั้งกรอบทั้งหวานแล้วมันก็อร่อยขนาด
อืม
ดูในภาพแล้วแบบน้ำลายสออยากกิน
โอ๊ย อยากมีโมเมนต์นี้อะ <chuckles>
อยาก
อยากกิน
เออ ใช่ไหมคะ
<chuckles>
โอ้โหอันนี้คือ
เคยเคยมีความเคยเคยได้ความรู้สึกของการลงไป ในในสวนแล้วก็เก็บแตงกวามากินสดๆไหม
ยังเลย
ยังเลยอาจารย์
ยังเลยนะคะ
เคยดูคลิปแล้วแบบแค่ดูก็เพลินแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะถ้าเราได้ปลูกผักเอง กินของเราเองมันฟิน ฟินมากๆใช่
มันฟินนะ ค่ะแล้วทีนี้ราคาชุดปลูกผักเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราซื้อไปอาจารย์ confirm เลยไหมคะว่าคนปลูกไม่เป็นมือใหม่เนี่ยรับรองปลูกได้แน่
ปลูกได้แน่นอนค่ะรับรองด้วย
อะแล้ว
คุณภาพ
แล้ว
ทุกอย่าง
ค่ะ อา แน่นอนชุด ชุดพร้อมปลูกเนี่ยคุณภาพแน่นอน แล้วคนที่จะปลูกเนี่ยมือใหม่อะค่ะ
ใช่
อาจารย์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง เตรียมตัวไม่ต้องเตรียมตัวเลยค่ะมีชุดนี้ชุดเดียวปลูกได้กินได้เลยค่ะ
อืม
รอเวลามีอายุการเก็บเกี่ยวมีคำแนะนำให้พร้อมเลยค่ะว่าเอาผักชนิดนี้ไปเมื่อไหร่จะได้กินนะ
อืม ข้อแนะนำก็มี
ๆ
คะอย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นเลือกผักกะหล่ำปีเอ๊ะเราจะปลูกยังไงล่ะไม่มั่นใจเลยนะคะเราวิธีการให้นะคะจนกระทั่ง
ค่ะ
ได้เก็บเกี่ยวเลย
โอ้ ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเฟิร์สซื้อแล้วเฟิร์สบอกว่าเอาผักบุ้งเอาผักกาดขาวเอากะหล่ำเอากะหล่ำปลี
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็จะมีข้อมูลมาให้เลยว่าผักอันชนิดนี้ควรกี่วันกี่เดือนกี่สัปดาห์กว่าจะปลูกกว่าจะ
เรา
ย้ายช่อง
เราก็จะแนะนำให้ใช่แน่นอนค่ะเราแนะนำให้ว่า หลังจากย้ายแล้วเนี่ยนะคะจะต้องดูแลยังไงบ้างนะคะแล้วจะได้เก็บกินเมื่อไหร่นะคะหรือถ้าไม่มั่นใจ
อืม
สอบถามกลับมาได้เลยค่ะเรายินดี
โอ้
อืม
ตอบยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างค่ะ
แหมพูดขนาดนี้หลายคนคงสนใจแล้วนะคะเซ็ตผักเอ้ยชุดผักมือใหม่เออ
ค่ะ ใช่
สุดๆค่ะ
ใช่ ค่ะ
นอกจาก
คือตอนนี้อยากทราบไปแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
นอกจากเซตนี้แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะยังไงคะ
ค่ะอาจารย์เชิญต่อเลยสิคะ
นะคะจะบอกว่านอกจากเซตที่เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะคะเรามีเซตใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะคะ
โอ้
ค่ะ
ไซส์หนึ่งนะคะซึ่งในนี้มีแบบเมื่อกี้นะคะสามอย่างเมล็ดพันธุ์วัสดุเพาะนะคะแล้วก็โคโค่พีชนะคะในนี้จะมีเป็นถุงแสนดีแบบนี้นะคะสองไซส์
ค่ะ
อืม
อันนี้สำหรับปลูกไซส์เล็กนี่สำหรับปลูกผักสลัดนะคะอันนี้ก็ปลูกพวก
ค่ะ
คะน้ากวางตุ้งนะคะผักบุ้งได้นะคะก็จะใหญ่ขึ้นมา
อ๋อแบบตอนที่เราย้ายย้ายน้องต้นกล้าออกมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะนี่นะคะใช่
โอ
อ
ค่ะหลังจากย้าย
้
ืม
ต้นกล้านะคะก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะที่สามารถทุกคนสามารถที่จะเลือกได้ว่าเออเราเอาแบบไหนนะคะ
ค่ะ
อ่าเพราะบางครั้งก็อาจจะกังวลว่าพอปลูกมาแล้วเป็นต้นกล้าแล้วแล้วจะย้ายไปอยู่ตรงไหนอีกอะนะคะ
อืม โอ้โหนี่ซื้อหนึ่ง
ถ้าไม่มี อุปกรณ์นะคะก็
เออ
ก็มีให้
ซื้อหนึ่งเซตนี่คือว่าอยู่ได้ตลอดปีเลยนะจริงไหม <laughs> ก็คือปลูกได้ตลอดเลย
อยู่ได้นานเหมือนอย่างถุงนี้นะคะกับกับกับถาดเพาะอย่างนี้นะคะใช้ได้หลายครั้งเลยนะคะ
อืม
ใช้นิดเดียว
อ่า
เนาะ
เอง
ใช่ใช่
เออน่าสนใจมากเลยอะถ้าสนใจค่ะอาจารย์คะสินค้าโอ้โหเข้าช่วงขายของแล้วอาจารย์ <laughs> เข้าช่วง
เอาเอาตัว
<laughs>
ขายของ
สายขาย
ต้อง
แล้ว
ของ
พี อาร์ กันแล้ว
อ่ามีลักษณะของถุงเนี่ยถุงพร้อมปลูกนี่แหละค่ะเซ็ต
ค่ะ
ชุดปลูกผักมือใหม่มีกี่แบบนะคะช่องทางการติดต่อยังไงนะคะแล้วก็มีอะไรข้างในบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่าเซตปลูกผักตอนนี้นะคะจริงๆเรามีทั้งหมดสามเซตนะคะเซตแรกจะเป็นเซตเล็กแบบนี้นะคะข้างในจะประกอบไปด้วยเมล็ดพันธุ์ห้าชนิดนะคะมีถาดเพาะยี่สิบหลุมนะคะแล้วก็มีโคโค่พีชค่ะเซต B นะคะใหญ่ขึ้นมานะคะก็มีเมล็ดพันธุ์เช่นเดียวกันนะคะมีถาดเพาะมีโคโค่พีชที่เพิ่มเข้ามาคือถุงปลูกสองไซส์นะคะเป็นไซส์ปลูกผักสลัดนะคะแล้วก็ไซส์ที่ปลูกผักที่ต้นโตขึ้นมานะคะก็คือไซส์ห้าคูณแปดนิ้วและห้าคูณสิบเอ็ดนิ้วนะคะที่เพิ่มเข้า
ค่ะ
ค่ะ
มาส่วนอีกเซตหนึ่งนะคะเป็นเซตใหญ่ขึ้นมาเซตนี้นะคะเรามีชุดดูแลผักให้นะคะระหว่างการปลูกนะคะไม่ว่าเป็นมีน้ำส้มควันไม้นะคะสองร้อยมิลลิลิตรนะคะมียูเรีย
อืม
ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็มีไตรโคเดอร์มา ยี่สิบห้ากรัมค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในการปลูกผักของหน่วยผลิตผักและเมล็ดพันธุ์ในมาตรฐานอินทรีย์มอ ด้วยค่ะ ก็จะเป็นมีทั้งหมดสามเซตนะคะ
อืม
ถ้าต้องการสอบ
ราคาคะ
มาได้เลยนะคะ
แจ้งราคาได้ไหม
ในเพจ อ่าราคาเซตเล็กนะคะ ที่มีเมล็ดพันธุ์ถาดช้อนและโคโค่พีชนะคะ เซตนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โฮ
ห้าสิบเก้าบาท
ถูกมาก <chuckles>
ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ เซตใหญ่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ที่มีถุงปลูกเพิ่มเข้ามาสองไซส์นะคะ เซตนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เก้าสิบเก้าโอ้โหนี่ผักสลัดน้อง
อืม
เก้าสิบเก้าบาท
วาวชอบกินผักสลัด
อ่ามีถุง
ชอบ
ใช่ เซตเซตนี้โดนใจ
ถุงเล็ก ถุงเล็ก ถุงปลูกผักสลัดนะคะ ให้ห้าใบนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้น
ใช้
ค่ะ
มานะ
ซ้ำได้ไหมอาจารย์ถุง
มีสี่ใบ มีทั้งหมดสี่ใบในเซต
ถุง ถุงอันนี้ใช้ซ้ำได้ไหมคะ
ใช้ซ้ำได้ค่ะ ใช้ได้นานมากตัวนี้
อื
โอเค
ม
อ่ะต่อไปเซ็ตใหญ่พี่ใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ
เซตใหญ่ นะคะที่มีน้ำส้มควันไม้นะคะ มีบิวเรียแล้วก็ไตรโคเดอร์มาเซตนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
สิบเก้า
โอ้โฮคุ้มมากเลยนะ น้ำส้มควันไม้นี่คือไม่ได้หาซื้อง่าย
คุ้ม
ๆด้วยนะ
น้ำส้มควันไม้สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใช้ได้นานค่ะ
โอ้อ่ะมีสามเซตช่องทางการติดต่อราคาแล้วช่องทางการจำหน่ายเนี่ยคนที่สนใจสามารถไปติดตามได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คนที่สนใจเซตผักมือใหม่หัดปลูกนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาหรือว่าสั่งซื้อได้ในเพจหน่วยผลิตภัณฑ์ผักและเมล็ดพันธุ์ในมาตรฐานอินทรีย์มอ ค่ะ ซึ่งเป็นหน่วย หน่วยธุรกิจของคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
อืมก็คือคนที่สนใจอ่ะนี่นะคะขึ้นภาพให้แล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็คือติดต่อไปที่ Facebook นะคะหน่วยผลิตภัณฑ์ผักและผลิตภัณฑ์ในมาตรฐานอินทรีย์วรรคนะคะมจุดอจุดนะคะแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลกันได้เลยในนี้ก็คือเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะเห็นแบบภาพผักอ่ะใหญ่มากกะหล่ำปีคือแบบโอ้โห
อืม ชวนปลูกมาก
ใหญ่มากเลย
ๆเลย <chuckles>
ใช่คืออยากกินมากกว่าอยากปลูกแล้วอ่ะตอนนี้นะ <laughs> คือว่าข้ามขั้นไปแล้วอ่ะเออ
ใช่ค่ะ เพราะว่า คือบางครั้งเหมือนที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเราไปซื้อในตลาดเนี่ย ไม่รู้เขาโดนปลูกด้วยอะไรเนาะ แล้วเหมือนบางครั้งอะพี่เฟิร์สเนาะ เวลาเราทานแล้วเรารู้สึกมันมีรสชาติขม
เออเออใช่ใช่
อาแต่ทีนี้เราปลูกเองเนี่ยเรามั่นใจแล้วค่ะ อา
อืมไม่มีพื้นที่รอบบ้านก็แบบทำแบบเล็กๆอ่ะแบบทยอยปลูกไปได้ไปได้เนาะอย่างเช่นผักบุ้งอย่างเงี้ยปลูกเอง
เนาะที่ระเบียงบ้านระเบียงห้องเนาะ
กะหล่ำ
อา
เออเนาะอ่ะส่วนถ้าสนใจเนี่ยก็คือว่าติดต่อสอบถามไปยังทางเพจได้เลยก็จะมีน้องๆเนาะช่วยกันตอบข้อให้ข้อมูลกับทุกทุกคนได้หรือว่าถ้ามีปัญหาจากการปลูกอะไรแบบเนี้ยก็สามารถสอบถามได้ใช่ไหมคะอาจารย์ในเพจ
ใช่ค่ะ สอบถามได้เลยหรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะ ออกไปแล้วเมล็ดพันธุ์งอกงอกไม่ดีนะคะ หรือว่าไม่งอกเคลมกลับมาได้เลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่า เมล็ดนี้เราเราตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะส่งให้ ลูกค้าทุกคนนะคะ เราเรา
ค่ะ
ค่ะ
เรารับรองคุณภาพให้นะคะ
การันตี
เป็นเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์บางชนิดเนี่ยต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า บางชนิดเราไม่ได้เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์เนาะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ในหน่วยผลิตนะคะ
ค่ะ
เป็นเมล็ดพันธุ์ในในหน่วยธุรกิจ ซึ่งเราคัดเลือกมาแล้วว่าพันธุ์นี้ปลูกได้นะคะโดยเฉพาะชาวใต้ทุกคนเกษตรกรภาคใต้นะคะซื้อไปปลูกได้นะคะเราเลือกแล้วว่าปลูกได้แน่นอนนะคะทนต่อสภาพแวดล้อม นะคะแล้วก็ เมล็ดพันธุ์มีคุณภาพผลผลิตก็มีคุณภาพอันนี้เราคัดเลือกมา
อ่า
ค่ะ
ส่วนบางชนิดเราจะบอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะคะซึ่งเราผลิตที่นี่ นะคะแล้วก็ขายที่นี่แต่ว่าตอนนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ายังมีไม่มากเท่าที่เท่าที่
อืม
ที่อื่นเขามี นะคะเพราะว่าเราเราเพิ่งจะ
อืม
เพิ่งเริ่มที่จะทำแล้วก็จำหน่ายนะคะตอนนี้ก็คิดว่า ไม่นานเกินรอเราจะมีเมล็ดพันธุ์อินทรีย์หลายๆชนิดออกมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อแล้วก็นำไปปลูกแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่ะนะคะวันนี้ก็แบบว่าทำให้นะคะหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
น่าจะอยากกินน่าจะอยากปลูกกันมากขึ้นเนาะเพราะว่าด้วยเซ็ตผักคือแบบห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทหรือว่าเอ้ยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะราคามัน
ร้อยสิบเก้าค่ะ
ราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อตามตลาดอ่ะนึกออกใช่ไหมคะว่าเอ้ยเราซื้อผักบุ้งกำหนึ่งก็ยี่สิบแล้วอ่ะแต่กินได้แค่ครั้งเดียวนะ กับถ้าเราซื้อมาปลูกเองแบบกระบะหนึ่งอ่ะเรากินได้แบบทั้งบ้านเลยเนาะเอออ่ะนี่นะคะท่านที่สนใจเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปยังเพจที่แจ้งไว้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนด้วยนะคะแล้วก็มีสามไซส์ให้เลือกด้วยอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม แอล อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนกันด้วยนะคะวันนี้ต้องแบบว่าได้ทั้งข้อมูลนะคะได้ทั้งแบบเราก็อยากเนาะอยากอยากที่จะลอง
Inspiration ในการปลูกเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปัดมากเลยนะคะที่ร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะหวังว่าคนที่ดูคนที่ชมคนที่ฟังเนี่ยน่าจะอยากปลูกกันดูบ้างแล้วนะคะติดต่อไปได้ตามที่เราแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะการให้ข้อมูลจากอาจารย์ปัดอาจารย์ปัทมวดีคุณวัลลีจากคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะพร้อมกันนี้หมดเวลาของรายการ
ค่ะ
BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอนกันแล้วด้วยกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน โดยสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 MHz